สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ทนายรณรงค์ จำลองภาพตามคำบอกเล่า แซน ท่าไหนก็ดูไม่เป็นธรรมชาติ ทนายรณรงค์ จำลองภาพตามคำบอกเล่าแซนกติก ที่อยู่ร่วมบนเรือแตงโมนิดาก่อนพลัดตกน้ำเสียชีวิต ท่าไหนก็ดูไม่เป็นธรรมชาติ จากกรณีการแถลงข่าว แซน วิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์และกติก อิสริน จุฑาสุขสวัสดิ์ผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนสนิทของนักแสดงสาว แตงโมนิดา พัชระวีรพงศ์ที่เสียชีวิตจากการพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทได้ออกมาแถลงข่าวถึงเหตุการณ์การเสียชีวิตของแตงโม โดยทางฝั่งของแซน ซึ่งเป็นคนที่เห็นแตงโม เป็นคนสุดท้ายเล่าว่าแตงโมเกาะขาสองข้างของตัวเองเพื่อถ่ายเบา ขณะตัวเองกำลังนอนเล่นโทรศัพท์ จากนั้นแตงโมเสียหลักตกเรือ โดยทั้งกติกและแซนยืนยันถึงการที่แตงโมไปฉี่ท้ายเรือ ขณะที่ใส่บอดี้สูทไม่ได้ถอดทั้งชุด จะใช้มือแหวกข้างเอาแล้วฉี่ ทั้งนี้เรื่องดังกล่าวยิ่งสร้างความสงสัยจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโลกออนไลน์ โดยทางด้านทนายชื่อดังรณรงค์แก้วเพชร การเอาคำบอกเล่าของแซนมาเป็นภาพจำลองเหตุการณ์คร่าวๆ โดยระบุว่าผมก็จินตนาการตามคำบอกเล่าของแซนมาเขียนเป็นภาพจำลองเหตุการณ์คร่าวๆ โดยระบุว่าผมก็จินตนาการตามคำบอกเล่าคนในเหตุการณ์อยู่ ส่วนตัวนึกภาพไม่ออกจริงๆ ว่าจับสองขายังไง ต้องไปนั่งฉี่ตรงนั้นได้ แต่พอมาเห็นภาพ อ๋อ เข้าใจละ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ